สวัสดีครับนักเรียน ในครั้งนี้เรายังอยู่กันที่บทที่ 5 เรื่องของกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า และการนำความรู้เกี่ยวกับกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มาออกแบบชิ้นงาน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กับท่านอาจารย์ธีรวัฒน์ประกอบผลกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับในหัวข้อนี้ก็เป็นเรื่องไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นเหมือนเดิมนะฮะโดยจุดประสงค์การเรียนรู้ของหัวข้อนี้นะครับออกแบบชิ้นงานโดยประยุกต์ใช้ความรู้วงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับในหัวข้อที่ผ่านมาเราได้เรียนพื้นฐานเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้ามาบ้างแล้วนะครับแต่มาในหัวข้อนี้นะครับเราจะลงลึกไปถึงการเขียนวงจรไฟฟ้า นะฮะคราวนี้ นะฮะการพัฒนา วงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้ามาก็นำมาใช้งาน แต่ผู้ที่จะพัฒนาผู้ที่จะสร้างชิ้นงานต่างๆนะครับหรือสร้างเทคโนโลยีต่างๆครับจะต้องเขียนเป็นสัญลักษณ์ออกมาครับหรือเขียนวงจรออกมานะครับแล้วเพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อไปแล้วก็วงจรนั้นนะครับสามารถใช้ศึกษาการทำงานได้ง่ายด้วยนะครับใช้อธิบายการทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับในการเขียนวงจรก็ต้องรู้จักสัญลักษณ์ที่ใช้ นะอย่างเช่น อุปกรณ์ที่เป็นแหล่งจ่ายพลังงานนะครับแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าถ้าเป็นแบตเตอรี่นะครับ นะฮะสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะมีขีด2ขีดนะครับขีดยาวเป็นขั้วบวกขีดลบนะขีดสั้นก็เป็นขั้วลบนะฮะแล้วก็มีสวิตช์ครับสวิตช์ก็เป็นแบบนี้ครับเปิดอยู่แบบนี้คือสวิตช์ยังไม่กด ถ้ากดปั๊บก็เอามาแตะกันนะฮะกระแสไฟฟ้าก็สามารถไหลผ่านได้นะครับหรือตัวต้านทานก็เป็นแบบนี้นะครับหรือหลอดไฟก็เป็นแบบนี้ครับอันนี้เป็นหลอดไฟที่เราพบในไฟที่เราใช้กันตามบ้านนะครับไฟตามบ้านเรือนหรือโคมไฟอ่านหนังสือนะครับหรือหลอด LED ครับก็มีอยู่หลายสีนะครับแต่เวลาเขียนสัญลักษณ์ของหลอด LED ก็จะเขียนแบบนี้ครับเป็นสามเหลี่ยมนะฮะแล้วก็มีตัวขีดมาแล้วก็มีลูกศรชี้ออกนะฮะส่วนข้างล่างนี่นะฮะตรงนี้คือไดโอดนะฮะแต่ที่มีลูกศรชี้ออกมาคือปล่อยแสงออกมานั้นตัว LED นี่ก็คือไดโอดเปล่งแสง นะครับ หรือถ้ามาดูตัวนี้ครับ buzzer อุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นเสียงนะฮะก็มีสัญลักษณ์ก็เป็นรูปแบบนี้นะฮะนอกจากนี้นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆก็ยังมีสัญลักษณ์อื่นๆอีกนะฮะถ้านักเรียนมีเวลาอยากให้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าบางชนิดครับการนำมาต่อต้องต่อให้ถูกขั้ว ถ้านักเรียนสังเกตดูนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะฮะหรือถ่านไฟฉายตัวนี้นะครับถ้าเราต่อไม่ถูกขั้วกับขั้วอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ไม่ทำงาน หรืออุปกรณ์แบบนี้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะฮะตัวต้านทานนะครับแบบนี้เราใส่สลับขั้วอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ยังทำงานได้ หรือถ้ามาดูตัวนี้ครับ LED กระแสจะไหลจากตรงนี้นะครับวิ่งไปแล้วก็ไปออกตรงปลายแหลมตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับจะต้องเป็นขั้วบวกนี่จะต้องเป็นขั้วลบ นะฮะเพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปปั๊บ แสงก็ออกมาได้ครับแต่ถ้าเราต่อผิดขั้วครับกระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลเข้าทางนี้ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราดูสัญลักษณ์นะครับและเรานำสัญลักษณ์นั้นไปต่อเป็นอุปกรณ์นะครับก็ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผู้ที่พัฒนางานจะต้องเขียนวงจรไฟฟ้าออกมาเป็นสัญลักษณ์ให้ได้หรือเขียนสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อนค่อยไปสร้างชิ้นงาน นะฮะคราวนี้มาดูตัวอย่างการต่อวงจรง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะต่อวงจรก็ต้องเขียนวงจรเป็นสัญลักษณ์ วงจรไฟฟ้าออกมา เช่นถ้าเราต้องการต่อหลอด LED นะอันนี้ LED ตัวนี้นะครับเป็น LED สีเขียวนะครับจริงๆแล้ว LED มีหลายสีเลยนะครับตัว LED นะครับที่ได้กล่าวไว้ตอนต้นแล้วต้องการพลังงานไฟฟ้า ประมาณ 1.7 โวลต์ประมาณ 1.7 โวลต์หรือ 1.8 โวลต์แต่ถ้าเรานำ LED นี้นะครับมาต่อกับแหล่งจ่ายไฟขนาด 9 โวลต์ นะบางคนบอกว่าเราอยากใช้ไฟขนาด 9 โวลต์เพื่อที่ให้ จ่ายไฟได้นานๆถ้าใช้ถ่านขนาด 1.5 โวลต์ก้อนเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ทำให้ LED สว่างได้เพราะ LED ต้องการ 1.7 หรือ 1.8 โวลต์ขึ้นไป เอาถ่าน 9 โวลต์มาก้อนเดียวเพื่อความสะดวกนะฮะจากนั้นครับ 9 โวลต์จะจ่ายให้ LED พังแน่ๆครับก็ต้องมีตัวต้านทานครับ นั้นตัวต้านทานที่อยู่ในวงจรไฟฟ้าก็ทำหน้าที่ต้านพลังงานไฟฟ้าต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าไว้ นะถ้าเราลองมาทบทวนกันนะครับวงจรไฟฟ้าต้องมี3ส่วนนี่ครับแหล่งจ่ายพลังงานนะแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้านะครับตัวนำไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นวงจรไฟฟ้านี้นะครับก็สามารถปล่อยแสงออกมาได้ คราวนี้ พอเราเขียนวงจรไฟฟ้าออกมาแล้วจะสร้างชิ้นงานจริงครับ ในการเรียนรู้ในการต่อวงจรอย่างง่ายนะครับเขาก็มักจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า protoboard ตัวนี้นะครับมาช่วยในการต่อวงจร ถ้าเราสังเกตดูนะฮะตรงนี้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้คือ แหล่งจ่ายพลังงาน 9 โวลต์ขั้วบวกไหลออกมานะฮะขั้วบวกปล่อยกระแสไฟฟ้าไหลออกมาทางเส้นสีแดงนี้นะครับผ่านตัวต้านทานและตัวต้านทานนี้นะครับก็จะจ่ายให้เข้ากับขั้วบวกของหลอด LED แล้วก็ผ่านขั้วลบ LED ก็จะสว่างได้อันนี้เป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย แต่เวลาไปพัฒนาจริงนะครับคงไม่มีใครต่อแบบนี้แล้วไปใช้งานจริงเลย ถ้าพัฒนาจริงต้องมีการใส่สวิตช์เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะปิดเปิดนะฮะให้ LED สว่างระดับได้ง่ายขึ้นด้วยครับ นะและในการใช้งานจริงนะครับบางครั้งต้องคำนวณด้วยครับ เพราะ LED มีหลายสีไม่ได้มีแต่สีแดงหรือสีเขียวเท่านั้นนะฮะ LED แต่ละสีบางครั้งก็ต้องการพลังงานไฟฟ้าที่แตกต่างกันไปก็ใช้ค่าตัวต้านทานที่มีค่าแตกต่างกันไป ถ้าตัวต้านทานมีค่ามากก็ต้านกระแสไฟฟ้ามากครับ ตัวต้านทานมีค่าน้อยก็ต้านกระแสไฟฟ้าน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แสดงให้เห็นถึง การต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ดูจากการเขียนวงจรและนำมาต่อไปใช้งานจริง นะครับ มีคำถามอยากให้นักเรียนลองคิดดู นะจากตัวอย่างนี้นะครับมีแบตเตอรี่ครับจ่ายพลังงานมาผ่านสวิตช์ นะสวิตช์แบบนี้เรียกว่ากดหรือไม่กดนักเรียนลองทบทวนดูนะฮะ นะแล้วก็มาที่หลอดไฟ ส่วนวงจรในรูปที่2ก็เหมือนกันครับมีแบตเตอรี่ขนาดเท่ากันเลยครับแรงดันไฟฟ้าเท่ากันครับแล้วก็ผ่านสวิตช์และในนี้มีตัวต้านทานต่ออยู่ ให้นักเรียนลองคิดครับว่าวงจรไฟฟ้าทั้ง2วงจรเนี่ย วงจร A วงจรนี้นะครับกับวงจร B วงจรไหนหลอดไฟสว่างมากกว่ากันเพราะอะไรครับ ลองตอบและให้เหตุผลนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อยากให้นักเรียนลองมองรูปนี้นะฮะ ในตัวอย่างกิจกรรมนี้นะครับแล้วให้นักเรียนดูว่าอุปกรณ์ต่างๆที่นำมาให้ดูตรงนี้นะครับเช่นตรงนี้เป็นของเล่นนี่เป็นพัดลมอันนี้คืออะไรครับเทียนนะฮะให้นักเรียนลองมองดูว่าอุปกรณ์เหล่านี้ครับมีกลไกล้อและเพลาประกอบอยู่หรือเปล่าประกอบอยู่ตรงไหน ขณะเดียวกันครับมีอุปกรณ์ไฟฟ้าประกอบอยู่หรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่นำมายกตัวอย่างนี้นะครับบางชิ้นครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ด้วยอยากให้นักเรียนลองมองและลองเขียนอธิบายออกมานะครับลองคิดดูครับ คราวนี้มาดูกิจกรรมท้าทายความคิดนะครับจากที่นักเรียนเคยทำโครงงานหรือเคยคิดโครงงานเกี่ยวกับแปลงผักมาแล้วนะฮะนักเรียนลองดูนะฮะว่าถ้าเราต้องการดูแลแปลงผักนะครับให้สะดวกสบายมากขึ้นนักเรียนจะนำกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยในการออกแบบแปลงผักนี้ได้ยังไงนะฮะอยากให้นักเรียนนะครับลองเขียนความคิดออกมานะเขียนคำอธิบายลองวาดภาพประกอบออกมานะฮะว่านักเรียนจะสร้างอุปกรณ์แบบใดนะครับและจะมีการเชื่อมต่อส่วนต่างๆได้ยังไงบ้างครับลองคิดออกมานะครับ นักเรียนแต่ละคนนะครับอาจจะคิดได้หลายรูปแบบนะฮะคราวนี้ลองดูนะฮะ ถ้าเราจะปลูกผักนะครับผักก็ต้องการพลังงานแสงอาทิตย์เช่นกันนะครับเราอาจจะออกแบบแบบนี้ก็ได้ครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งอาจจะไม่เหมือนนักเรียนก็ได้ครับนักเรียนคนใดคิดเหมือนนี้บ้างครับลองดูครับ นะฮะจากตัวอย่างนี้นะครับเราจะปลูกผักในแนวตั้งนะครับและเราก็จะให้แปลงผักนี้นะครับหมุนไป เพื่อให้ ทุกส่วนนะครับได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ใกล้เคียงกันนะครับแต่การทำให้แปลงผักนี้หมุนไปได้นะครับก็ต้องใช้แรงจำนวนมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถนำ ระบบกลไกมาช่วยได้ครับคือใช้เฟืองครับ นะฮะ ใช้เฟืองขนาดเล็กนะเฟืองนี่ก็พัฒนามาจากล้อและเพลาเช่นกันนะครับให้เฟืองขนาดเล็กครับและเราหมุนเฟืองด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านี่คือนำไฟฟ้ามาช่วยนะฮะพอจ่ายไฟฟ้าเข้ามาปั๊บมอเตอร์ไฟฟ้าหมุน พอมอเตอร์ไฟฟ้าหมุนไปหมุนเฟืองขนาดเล็กเฟืองขนาดเล็กนะครับก็ส่งผ่านแรงให้กับเฟืองขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้มีกำลังมากขึ้นไปหมุนแปลงผัก เราออกแบบมาเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในการที่ทำให้แสงอาทิตย์นะครับสามารถส่งมายังผักของเราได้ใกล้เคียงกันทุกต้นได้แล้วนะครับ นักเรียนบางคนครับอาจจะออกแบบให้ลึกซึ้งเข้าไปอีกครับ บอกว่าอะไรครับ มีวาล์วน้ำปิดเปิดน้ำนะฮะเพื่อจะใช้รดน้ำไปที่ผัก หรือนักเรียนบางคนครับใช้ความรู้ด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ มีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับความชื้น นะฮะถ้าเกิดว่าความชื้นน้อยนะครับหรือดินเนี่ยนะฮะมีความชื้นมากและมีความชื้นน้อยแล้วนะครับควรจะรดน้ำส่งสัญญาณให้เปิดวาล์วน้ำอัตโนมัติอันนี้ก็ต้องใช้ความรู้อิเล็กทรอนิกส์ที่ลึกซึ้งเข้าไปอีกครับ หรือนักเรียนบางคนนะครับมีความสามารถในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือมีความสามารถในการพัฒนาพวกระบบไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับอาจจะทำให้ต่อกับ IoT ได้ต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยครับคือสามารถที่จะสั่งการรดน้ำต่างๆหรือดูแลผักผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับก็มีการทำงานได้หลายแบบนั้นอันนี้จะเห็นว่า ถ้าเรามีไอเดียครับ เขียนแบบสร้างเทคโนโลยีออกมานะครับและเราสามารถทำได้ก็ทำเลย ขณะเดียวกันถ้าเราคิดว่าไอเดียที่เราทำออกมาแล้วนะครับแต่เรายังไม่สามารถที่จะพัฒนาชิ้นงานนั้นได้นะครับเพราะความรู้เราไม่พอก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมมานะครับก็จะทำให้งานของเราเนี่ยออกแบบมาได้ดีขึ้นนะครับ คราวนี้ มีตัวอย่างอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมท้ายบทนะครับเราจะนำความรู้ต่างๆที่นักเรียนได้เรียนมาตั้งแต่เรื่องกลไกนะครับลองมาทำชิ้นงานหรือลองมาทำสิ่งประดิษฐ์หรือทำของเล่นขึ้นมาชิ้นหนึ่ง นะฮะ อยากให้นักเรียนนะครับลองออกแบบของเล่นที่มีกลไกล้อและเพลา นะฮะมีกลไกล้อและเพลาและกลไกนั้นทำงานได้โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากถ่านไฟฉาย2ก้อน นะฮะหรือ ถ่านไฟฉาย2ก้อนเนี่ยนะครับก็คือ พลังงานไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์3โวลต์และนำไปต่อกับมอเตอร์3โวลต์นะครับและมีสวิตช์เป็นส่วนประกอบ นักเรียนลองดูโจทย์นะครับให้นักเรียนประยุกต์ใช้ความรู้ในการออกแบบของเล่นที่มีกลไกล้อและเพลาโดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากถ่านไฟฉาย2ก้อนและมีมอเตอร์3โวลต์มีสวิตช์เป็นส่วนประกอบ นักเรียนลองดูนะฮะ ถ้าได้โจทย์แบบนี้มานักเรียนต้องคิดก่อนครับของเล่นของนักเรียนจะคืออะไรนะฮะและจะมีการทำงานยังไงจากนั้นนักเรียนต้องเขียนวงจรออกมา เราคิดดูนะครับ ตัวอย่างครับนักเรียนบางคนอาจจะบอกว่าการทำของเล่นชิ้นนี้นะครับขอทำเป็น พัดลมมือถือแล้วกันนะครับ นะก็เขียนวงจรมาครับมีถ่านไฟฉายนะครับไปต่อกับสวิตช์ต่อกับมอเตอร์และนำเอาวงจรไฟฟ้าตัวนี้นะครับไปต่อเข้ากับขวดพลาสติกขนาดเล็กนะฮะแล้วก็เอาใบพัดก็ไปติด นะครับพอเรากดปุ่มสวิตช์นะครับใบพัดก็จะหมุนนะฮะ หมุนเนื่องจากว่าใบพัดนี่ต่อกับมอเตอร์ก็เป็นพัดลมมือถือง่ายๆออกมาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่นักเรียนสามารถสร้างของเล่นโดยใช้ กลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาเป็นส่วนประกอบได้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยากให้นักเรียนลองตอบคำถามด้วยนะฮะ สิ่งที่นักเรียนทำนะครับ ของเล่นที่นักเรียนทำเนี่ยคืออะไรครับ นักเรียนลองตอบครับ ทำไมถึงนักเรียนจึงออกแบบแบบนั้นเพราะเหตุผลอะไร นะครับนักเรียนลองตอบครับ วัสดุที่ใช้ครับทำไมนักเรียนจึงใช้วัสดุ ชนิดนั้นครับและมีเหตุผลอะไรในการเลือกใช้วัสดุ นะลองตอบอีกข้อหนึ่งนะครับกลไกล้อและเพลาช่วยให้การทำงานของของเล่นเนี่ยใช้งานได้ยังไง นะฮะนักเรียนแต่ละคนอาจจะได้ของเล่นที่แตกต่างกันนะครับก็ลองตอบคำถามเหล่านี้นะครับแล้วนำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับเราก็จบบทที่5แล้วนะครับสรุปของบทนี้คือ กลไกเป็นส่วนของอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ส่งผ่านแรงการเคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทางแรง กลไกจะต้องมีการควบคุมการทำงานเสมอ นะกลไกที่อยู่ในสิ่งของเครื่องใช้นะครับต้องมีการควบคุมการทำงานเสมอ เราจึงมักได้ยินคำว่ากลไกและการควบคุม นะฮะ ส่วนไฟฟ้าก็เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง เราสามารถนำพลังงานไฟฟ้านั้นมาใช้ได้โดยนำอุปกรณ์ไฟฟ้ามาใช้ นะฮะอันนี้ก็เป็น ความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมาในบทนี้นะครับคราวนี้ถ้านักเรียนลองคิดดูจะเห็นว่าการเรียนในบทนี้นะฮะเรามีความรู้พื้นฐานด้านกลไก มีความรู้พื้นฐานด้านไฟฟ้า ความรู้พื้นฐานที่ให้ไปนะครับ ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่ เพียงพอที่นักเรียนจะสร้างอะไรออกมาได้ แต่ถ้านักเรียนเรียนวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี นักเรียนต้องมองปัญหา พอมองปัญหานะครับ เราอยากจะสร้างสิ่งของเครื่องใช้ หรืออยากจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ใดครับ เพื่อจะแก้ปัญหานั้น นักเรียนต้องคิดออกมา พอคิดออกมาปั๊บนะครับ ก็นำความรู้ที่นักเรียนมีนะครับ เช่น วันนี้เรียนเรื่องกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ลองนำความรู้ที่เรามีครับ มาใช้เพื่อให้แก้ปัญหานั้นให้ได้ แต่การที่จะแก้ปัญหานั้นออกมานะครับ นักเรียนก็ต้องใช้กระบวนการต่างๆ ที่เราได้เรียนมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ปัญหา การออกแบบ การเขียน การทำงาน การเขียนภาพร่าง การทดสอบต่างๆนักเรียนลองคิดออกมาครับ บางอย่างนักเรียนอยากแก้ปัญหาอะไรออกมานะฮะที่มันมีความซับซ้อนมากเนี่ย แล้วนักเรียนเขียนภาพร่างถ่ายทอดความคิดออกมาได้ดี นักเรียนอาจจะนำสิ่งที่นักเรียนถ่ายทอดนั้นนะครับ ให้ช่างหรือผู้เชี่ยวชาญช่วยทำงานชิ้นนั้นออกมาก็ได้ นะครับ ให้กำลังใจนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ